สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านสมาชิกที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำสูตรนะครับ วิ่งบน2ตัวนะครับมาแบ่งปันให้แก่สมาชิกได้รับชมกัน อีกเช่นเคยนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ ใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งบวกด้วย หลักหน่วย2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้าย2ตัว1ครั้งนะครับได้เท่าไหร่บวก1นะครับก่อนอื่นก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับงวดแรกครับ5บวก5เท่ากับ0นะครับ4บวก4เท่ากับ8ได้0บวก8เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ17นะครับ7บวกไป1แต้มก็ได้7กับ8นะครับ เลขที่ออก979นะครับ เข้า9นะครับ ที่หลัก10นะครับ ต่อไปนะครับ5บวก5เท่ากับ0 9บวก9เท่ากับ8นะครับได้0บวก8เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9นะครับ ได้9กับ0นะครับ เลขที่ออก063เข้า0 100นะครับ ต่อไปนะครับ7บวก7เท่ากับ14 3บวก3เท่ากับ6ได้4บวก6เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9นะครับ9กับ0นะครับเลขที่ออก395เข้า9นะครับที่หลัก10ต่อไปนะครับ1บวก1เท่ากับ2 5บวก5เท่ากับ0ก็ได้2บวก0เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5นะครับ ได้5กับ6เลขที่ออก603นะครับเข้า6ที่หลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ3บวก3เท่ากับ6 3 3เท่ากับ6ก็ได้6บวก6เท่ากับ12 2บวก9เท่ากับ11ได้1กับ2ครับ เลขที่ออก6 2 6 เข้า2นะครับที่หลัก10ต่อไปนะครับ7บวก7เท่ากับ14 6บวก6เท่ากับ2ได้4บวก2เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ14 4กับ5นะครับเลขที่ออก481เข้า4นะครับที่หลักร้อย ต่อไปนะครับ3บวก3เท่ากับ6 1 1เท่ากับ2ได้6บวก2เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8นะครับ8กับ9นะครับเลขที่ออก5 9 8เข้า8ทั้ง8ทั้ง9นะครับ ต่อไปนะครับ3บวก3เท่ากับ6 8 8เท่ากับ16ได้6บวก6เท่ากับ12 2บวก9เท่ากับ11ได้1นะครับ1กับ2เลขที่ออก1 1 6เข้า1นะครับ งวดต่อไปครับ เข้า1ต่อไปครับ0 0เท่ากับ0 6บวก6เท่ากับ12ก็ได้0บวก2เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9นะครับ9กับ0นะครับงวดที่แล้วนี่ เข้า ออก90เลยครับ ตรงๆนะครับ งวดต่อไปครับงวดหน้านะครับ งวดวันที่1มิถุนา67นี้นะครับ ได้5บวก5เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0ได้0บวก0เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0นะครับได้0กับ1นะครับ ได้0กับ1ครับ งวดหน้านะครับงวดวันที่1นะครับ1/6 67นี้นะครับ0กับ1นะครับ ก็ให้ไว้เป็นข้อมูลอีกสูตรนึงนะครับ ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านสมาชิกโปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรอาจมีเข้ามีหลุดได้นะครับ ไม่มีสูตรไหนจะเข้าตายตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ